สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ สวัสดีเพื่อนๆตอนเช้านะครับ ตอนสายๆแน่เนาะ <laughs> ไม่เช้าดอกนะครับ เป็นวันสายๆวันหยุดนะครับ วันหยุดวันเสาร์เนาะ เมื่อวานนี่ก็มาถ่ายนะครับ มาถ่ายคอนเทนต์ มาถ่ายคลิปให้เบิ่งว่าน้ำนี่ขึ้นส่ำใดแน่นะครับ หลายพื้นที่ก็ท่วม ก็ฝากความเป็นห่วงเป็นใยเป็นกำลังแรงใจให้หลายๆทุกพื้นที่นะครับเด้อนะครับ ให้พ้นวิกฤตนี้ไปได้เนาะ ภัยธรรมชาติก็เป็นจั่งซี้ล่ะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอบุ่งคล้าจังหวัดบึงกาฬนะครับ อันนี้คือระดับน้ำนะครับ เมื่อวานนี้หลังคาตัวนั้นนะครับ ยังบ่ทันได้ท่วม มื้อนี้ท่วมแล้วนะครับ น้ำเริ่มขึ้นมา แต่ว่าคือสิท่วมยากอยู่ดอก เพราะว่าอำเภอบุ่งคล้าเป็นสันโนนนะครับ การแข่งเรือแข่งหยังนี่ก็สิแข่งได้สบายเลยนะครับ น้ำก็หลาย ลงไปเบิ่งทางใต้นะครับ อันนี้เป็นบันไดที่เพิ่นสร้างนะครับ ทางพุ้นก็มีบันไดลงเด้อนะครับ สัมผัสน้ำ บรรยากาศน้ำอยู่ใกล้ๆเนาะครับ นี่นะครับ วิวงามอยู่ครับ วิวงามอีหลีเด้นะครับ มาเบิ่งยามใดก็บ่ผิดหวังนะครับ มาดูครั้งไหนก็ไม่ผิดหวังเลยนะครับ สวยมากเลยเนาะ เพื่อนฝูงอยู่แต่ละพื้นที่นะครับ ก็มีวิวงาม วิวสวยๆ ก็ถ่ายมาให้เบิ่ง ส่วนผมก็มีวิวน้ำโขงนี่ล่ะที่งามๆ <laughs> ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ มื้อนี้ก่อนไปทำภารกิจก็คือเก่านะครับ ที่ตลาดเนาะนะครับ ก็เฮ็ดคอนเทนต์เล่นไปนะครับ เฮ็ดคลิปเรีลคลิปหยังเล่นไป เพราะว่าถ้าเราสิไปเครียดกับเศรษฐกิจหลายก็บ่ไหวนะครับ บ่แม่นเป็นแต่เรานะครับ กระทบเบิดทุกหม่องทุกพื้นที่นะครับ แล้วก็ช่วงตอนนี้แฮ่งเต็กนะครับ เพื่อนๆเราโดนมรสุมเรื่องเกี่ยวกับน้ำท่วมแน่นี่ โอ้ แฮ่งหนักครับ ข้าวของก็เอาบ่ได้ ถ้ายิ่งน้ำลงนี่แฮ่งหลายครับ แฮ่งหนักใจ ผมเห็นใจเลยล่ะครับ เห็นใจแล้วก็เห็นใจเพื่อนๆเนาะ ส่งกำลังแรงใจเพื่อนๆนะครับ <coughs> ทางพุ้นเป็นฝั่ง สปป.ลาวนะครับ เป็นเมืองปากกระดิ่งนะครับ ทางพุ้นเด้อ เมืองปากกระดิ่งนะครับ เมื่อวานนี่เพิ่นก็ข้ามมาแต่ทางพุ้นล่ะ ขี่เรือ ถ้าตัดมาเลยนี่ก็บ่ได้นะครับ เพราะว่าน้ำไหลแฮง ก็ค่อยๆเวิ้งเวิ้งเวิ้งวนมา แล้วก็ไปขึ้นด่านอยู่ตรงนั้นเนาะนะครับ ภาพบรรยากาศสวยงามนะครับ งามอีหลีเด้ ที่อำเภอบุ่งคล้าจังหวัดบึงกาฬนะครับ มาเห็นยามใดก็ย้องยามนั้น <laughs> ตรงนี้ก็สิเป็นบริเวณที่นั่งชมเรือนะครับ นั่งชมเรือนะครับ เรือที่เพิ่นสิไปแข่ง แม่นหยังคือเห็นแวบๆทางใต้นะครับ <laughs> เป็นงูน้อยนะครับ <laughs> ตอนนี้น้ำท่วมนะครับ เพิ่นก็ทำความสะอาดทางพุ้น <coughs> แล้วลงมาเบิ่งทางใต้ก็สิเหลียวเห็นนะครับ บริเวณบันไดเนาะ ทางขึ้นก็สิมีบันไดแต่ละจุดแต่ละจุดตรงนั้นจะเป็นเสาประโดงนะครับ เสาหลักเมืองเพิ่นเอิ้นนะครับ ตรงนั้นจะสวยเด้ ผมเดี๋ยวมีโอกาสนะครับ มื้อหน้าก็สิไปถ่ายทำให้เบิ่งนะครับ ถ่ายคอนเทนต์ ถ่ายวิดีโอให้เบิ่ง เพื่อให้เพื่อนๆเฮาได้ชมนะครับ ชมบรรยากาศใกล้ๆนะครับ เนาะ อันนี้พามาเบิ่งใกล้ๆนะครับ น้ำโขงใกล้ๆ <laughs> น้ำโขงจะแดงจึ่งครึ่งอยู่นะครับ มันเป็นน้ำไหลมาเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ได้ยินข่าวจากเขื่อนประเทศจีนนะครับ ที่เพิ่นปล่อยน้ำมาก็ระมัดระวังเนาะ หลายพื้นที่เนาะ อันนี้น่าสิเป็นปลาบ่อนเด้อบางอย่าง ปลาหลายอยู่ครับ แต่ละพื้นที่แต่ละหม่อง อยู่ที่อำเภอเซกาก็โอ้ย นะครับ แต่ก่อนก็เคยอยู่ที่อำเภอเซกาหลายปีเด้นะครับ พอมาเบิ่งข่าวคราวก็เป็นห่วงเป็นใยนะครับ แล้วก็เห็นใจเนาะ เพื่อนๆนะครับ ที่อำเภอเซกาเนาะ สู้ๆครับ สู้กับวิกฤตนี้ไปให้ได้นะครับ ตอนนี้มันก็กระทบหมด คือกันกับผมเว้านั่นแหละครับ ก็คือกระทบหมดทุกที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนๆ เพราะว่าพิษเศรษฐกิจบ้าง แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับสภาวะสิ่งแวดล้อมของโลกนะครับ มีการเปลี่ยนแปลง มีการเปลี่ยนไปนะครับ นี่ก็คือแสดงให้มนุษย์ได้เห็นนะครับว่าสิ่งนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย เฮาสิเตรียมรับมือจั่งใดนะครับ ก็คือที่ผมเคยได้ไลฟ์สดลงไปนะครับ ก็บอกว่าคือประเทศไทยเฮาเนี่ยมีพื้นที่ในการเพาะปลูกเป็นแปลงการเกษตรนี่หลายเด้ครับ หลายนะครับ ก็สามารถเฮ็ดการเกษตรผสมผสานได้ แต่ว่าที่เฮ็ดบ่ได้นะคุมื้อนี้ก็เพราะว่า หนึ่ง ขาดการสนับสนุนจากภาครัฐ 100% มีทุนให้เพิ่นบ่ ชาวเกษตรกรเฮานะครับ ถ้ามีทุนให้ชาวเกษตรกรเนี่ยถือว่าเพิ่นสามารถปลูกได้ แล้วก็สามารถส่งออกได้นะครับ ต่อไปวิกฤตอาหารของโลกจะเกิดขึ้นเด้อนะครับ อันนี้เว้าเป็นประจำเลย การสิกระตุ้นเศรษฐกิจมันบ่ยากดอกครับ มากระตุ้นฐานราก ฐานข้างบนก็เศรษฐกิจดีคือเก่าล่ะ ถ้าฐานรากมีเงินพอที่จะจับจ่ายซื้อสอยใช้สอยเนาะนะครับ นี่ เพราะว่าแปลงการเกษตรประเทศไทยคือเป็นหยังคือเว้าจั่งซั้นนะครับ เพราะว่าผลกระทบแล้วมันเกิดขึ้นแล้วนะครับ ผลกระทบแล้วก็เกิดขึ้นนะครับ ทุกวันนี้ก็เพราะว่าอาหารขาดแคลน พืชผักผลไม้แพงครับ ต้องนำเข้าจากต่างประเทศ ผมเป็นพ่อค้าเองผมก็รู้นะครับ แล้วก็อยู่ในพื้นที่นะครับ แล้วก็พืชผักผลไม้แพงนะครับ นำเข้าจากประเทศจีนนะครับ เป็นหยังเพิ่นคือสามารถส่งเข้ามาได้ขายในประเทศไทยหรือส่งไปทั่วโลกได้ ก็เพราะรัฐบาลเพิ่นเห็นความสำคัญไงครับ เห็นความสำคัญทั่วโลกนี่ เพิ่นมองต่างกันกับเราเด้คุมื้อนี้นะครับ เนาะ เอ้า เว้าหลาย เว้าหลายก็คือจ่มนี่ล่ะ <laughs> สิว่าจั่งใด ในการบริหารจัดการนี่ โอ้ย จักสิว่าจั่งใด มีแต่นักเศรษฐศาสตร์เก่งๆกันทั้งนั้นเลยนะครับ ผมว่ามันบ่สู้รากหญ้าดอกนะครับ มาเบิ่งรากหญ้าแหน่ ประชาชนทั่วไปนี่บ่ไหวแล้ว <laughs> เอ้า ชมบรรยากาศนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวจะพาย่างไปทางพุ้นนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปยาวนะครับ ที่ถ่ายให้เบิ่งว่าภาพบรรยากาศเป็นจั่งใดแหน่นะครับ งามบ่ ทิวทัศน์สวยบ่นะครับ เดินชมไปเรื่อยๆนะครับ ปีนี้สบายแล้ว นักท่องเที่ยวนะครับ มีหม่องนั่งหม่องเซา นั่งหย่อนขาเลยก็ได้ <laughs> นั่งหย่อนขาเบิ่งแข่งเรือนะครับ ถ้าฝนบ่ตก ฝนตกก็บ่ยากดอกครับ มีร่มไผร่มมันเนาะนะครับ ภาพบรรยากาศการแข่งเรือนี่บ่มีเป็นประจำเด้ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งนะครับ ยิ่งปีนี้อยู่ที่อำเภอบุ่งคล้าเพิ่นจัดใหญ่ตั่วนะครับ เชิญพี่น้องมาเที่ยวได้เด้อ เพื่อนๆนะครับ จะมาสัมผัสบรรยากาศจั่งซี้ นั่งกินตำบักหุ่งเด้ เพราะว่านะครับ นั่งกินตำบักหุ่งอยู่พื้นปูนจั่งซี้ เหลียวเบิ่งน้ำโขงไปพร้อม กินเผาปลาไปนำ <laughs> โอ้ย คักโพดนะครับ บรรยากาศนี่ หาได้ยากอีหลีเด้ครับ หาได้ยากนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้มาชมนะครับ มาชมบรรยากาศสวยๆนะครับ เป็นอาหารตาที่ดีนะครับ เป็นมื้อที่ 2 แล้วนะครับ มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ ว่าน้ำโขงนี่ขึ้นหลายปานใด ก็ขึ้นมาประมาณสักนิดนึงนะครับ ประมาณสัก 10 เซนนี่เนาะนะครับ แต่ว่ามื้อนี้คาดว่าก็สิมาหลาย เพราะว่าฝนตกบ่เซานะครับ แล้วก็เขื่อนทางจีนเพิ่นก็ปล่อยน้ำมาเรื่อยๆนะครับ ฝนตกบ่เซา เบิ่งบริเวณทางพี่น้องเฮา สปป.ลาว ก็ท่วมเข้าไป แหย่เข้าไปละ นาเพิ่นก็ท่วมแล้วครับ ทางพุ้นท่วมแล้วเด้อนะครับ นะครับ อันนี้เพิ่นก็กำลังจัดเตรียมนะครับ จัดเตรียมประเพณีงานแข่งเรือยาวที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ อัปเดตให้เบิ่งนำแหน่นะครับ ติดไฟประดับประดาไฟอย่างสวยงามนะครับ มีนักร้องนักแสดงนะครับ มีหลายทีมเด้นะครับ บ่ว่าสิเป็นทีมทางใดแน่นะครับ หลายหม่องหลายพื้นที่นะครับ เพิ่นก็มาประชันกันเพื่อชิงถ้วยพระราชทานนะครับ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพพยวดีนะครับ ถ้วยเป็นถ้วยที่เป็นรางวัลที่ภาคภูมิใจนะครับ นี่ครับเพิ่นกำลังจัดเตรียมงานติดไฟประดับประดา โอ้ สวยงามนะครับ นี่ อันนี้ก็ติดไฟประดับประดาเพื่อจัดตกแต่งเพื่อให้นักท่องเที่ยวมาเพลินเจริญหูเจริญตา ปีนี้ถือว่าสุดยอดนะครับ ติดแล้วมื้อใดเนาะไฟนี่เนาะนี่ มื้อนี้บ่ โอ้ อันนี้เพิ่นบอกว่าติดแล้วมื้อนี้เด้อนะครับ เพื่อนๆมาเบิ่งได้เลย เปิดไฟนี่หุ่งสลึสวยงามปานหยัง <laughs> โดยทีมงานมืออาชีพนะครับ เพิ่นจัดทุกปีทุกปีเลยนะครับ ตรงนี้ นี่แหละนะครับ อำเภอบุ่งคล้ายินดีต้อนรับนะครับ ชาวอำเภอบุ่งคล้ายินดีต้อนรับนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางลงนะครับ ทางเรือเพิ่นสิเอาลงทางนี้ล่ะนะครับ มาทางนี้ปีกายปีก่อนนี่ อุ้ย หาหม่องลงก็ยากนะครับ แต่ว่าปีนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มีทางลงทางหยังเรียบร้อยนะครับ ชมบรรยากาศ มายืนอยู่ตรงนี้เห็นวิวงามนะครับ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่ยื่นออกมาแล้วก็เป็นท่าเรือลงนะครับ สวยบ่ครับ เห็นบ่ งามบ่นะครับ เว้าไปสัพเพเหระเนาะ พอจ่มก็จ่มไป <laughs> นะครับ นี่ครับ โอ้ย มีไม้ ไม้ใหญ่ก็มีนะครับ ลอยมาจักแม่นอิหยังแน่ล่ะนะครับ ทางนี้เป็นศาลานะครับ ศาลานั่งชมได้เลย นั่งเล่นนั่งกินชิลๆได้เลยนะครับ มาผู้ใดมาก็อยากถ่ายรูปพู้นเด้อ บริเวณพู้นเด้อครับ ก็จะมีเดินออกกำลังกาย แล้วก็มีหม่องถ่ายรูปถ่ายหยังให้ถ่ายอยู่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งพุ้นนะครับ ภูเขาสวยเลยนะครับ จะเลียบแม่น้ำโขงมาเลย เห็นบ่นะครับ นี่ใกล้ๆหนึ่งเด้ครับ บ่ได้ไกลเด้ เอาเหลียวเบิ่งใกล้ๆนะครับ เนี่ยมองอยู่จุดนี้ บู๊ย หาได้ยากอีหลีนะครับ สวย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 คักบักใหญ่เลยเนาะนะครับ อยากกินปลาน้ำโขงก็มาทางนี้นะครับ ปลาน้ำโขงบ่แพงช่วงนี้ ปลาหลาย ปลาหลาย ปลาหลายเด้อนะครับ เอาฝากไว้ส่ำนี้ละครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ เพื่อนๆ เด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำแน่นะครับ วิวตรงนี้นะครับ วิวหลักล้าน ก็ขอให้ได้ยอดวิวหลักล้านนำเพิ่นเด้อ สวัสดีครับ